วันนี้นะครับเรามาลองเครื่องให้คุณบุญศรีดูนะครับจังหวัด นครศรีธรรมราช
ก้านมะพร้าวก่อนเด้อ ก้านมะพร้าวหญ้าเนเปียทีหลัง เอาเลย
นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นกิ่งกระถินนะครับ ต่อไปเป็นหญ้าเนเปียนะครับ น้ำมันไฟลงหน่อย น้ำมัน โกยๆให้หน่อยก็ได้ครับ นะครับเดี๋ยวอันนี้เรามาดู นี่นะครับตัวนี้ กิ่งกระถินนะครับความละเอียดออกมาก็ ประมาณนี้ครับผม ครับ ตอนนี้เป็นหญ้าเนเปียครับ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ดูดเองส่งให้ฟรี ทั่วประเทศนะครับสนใจสอบถามได้นะครับลองเครื่องให้คุณบุญศรีนะครับตัวนี้ ถ้าสั่งพร้อมมอเตอร์ก็จะมีสายไฟสวิตช์ไฟให้เรียบร้อยมีล้อ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับผม ถ้าเครื่องเปล่าก็ 7,500 บาทครับ ดูดเอง เราไม่ต้องยัด ไม่ต้องดัน ไม่ต้องฝน ครับ ใบมีด ไม่ใช่ใบเกี่ยวนะครับ ไม่ต้องรับ ไม่ต้องฝนใช้ได้นานเลย ครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ